สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ GIORNO Plus นะครับผม สีม่วงตรงลูกศรนะครับ นั่นคือบริเวณที่เราจะมาเติมน้ำมันกันนะครับ และอันดับแรกนะครับ เราต้องมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นน็อตเบอร์ สิบสอง นะครับ ก็ผมแนะนำให้หาบล็อกนะครับ มาใช้ในการขันออกนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีลูกบล็อกนะครับ เบอร์ สิบสอง แล้วก็ด้ามขันแข็งนะครับ ด้ามที่ใช้ต่อกับลูกบล็อกนั่นเองนะครับผม เวลาใช้บล็อกขันเนี่ยจะทำให้หัวน็อตไม่เสียนะครับ ในขณะที่เรากำลังจะขันน็อตถ่ายน้ำมันนะครับ ให้กดหัวน็อตแน่นๆนะครับ กดประแจแน่นๆนะครับ แล้วก็ใช้มือตบประแจนะครับ แทนการใช้แรงกดประแจภายในครั้งเดียวนะครับ ในระหว่างที่น็อตคลายตัวแล้วนะครับ ให้เราใช้ลูกบล็อกนะครับ ในการช่วยขันนะครับ เพราะบางทีถ้าเราถ่ายน้ำมันเครื่องโดยที่เครื่องร้อนน่ะ มันจะลวกมือเราได้นะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำมันไหลออกจนหมดนะครับ ให้เรามาทำความสะอาดหัวน็อตเตรียมรอไว้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยให้เราใช้บล็อกนะครับ สวมเข้ากับหัวน็อตนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปพอให้ตึงมือนะครับ จากนั้นให้เราใช้ผ้าเช็ดคราบน้ำมันที่มันเยิ้มอยู่ใต้ท้องเครื่องให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการขันน็อตให้แน่นนะครับ จากนั้นให้เราใช้ด้ามขันแข็งต่อกับลูกบล็อก แล้วก็ขันให้มันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราขันน็อตเติมน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นของแต่งนะครับ แต่ถ้าเป็นของเพื่อนๆอาจจะเป็นของเดิมๆจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ให้ขันออกมานะครับ และอันนี้ก็จะเป็นกรวยน้ำมันนะครับ คือถ้าเป็นน้ำมันยี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย ก็จะไม่มีหัวแหลมๆเพิ่มเข้ามาให้นะครับ มันก็จะเป็นแบบปากขวดเฉยๆ เราก็เลยต้องใช้กรวยในการแบบช่วยเติมน้ำมันนะครับ และน้ำมันที่เราจะมาเติมกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ Castrol Power One Automatic สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ รุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงฝานะครับ ถ้าดึงออกมาแล้วจะกลายเป็นกรวยให้เราเลย เราไม่ต้องหาอุปกรณ์ใดๆเสริมเพื่อให้มาเป็นกรวยนะครับ นี่จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับ หลังจากเติมเสร็จนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดบริเวณช่องเติมน้ำมันด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราขันน็อตเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็ความแน่นก็ประมาณพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เราสตาร์ทรถแล้วก็เช็คตามจุดต่างๆนะครับ ว่ามีรอยรั่วของน้ำมันหรือเปล่า หรือเป็นปกติดีหรือเปล่านะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่อยากดูแลรักษารถตัวเองด้วยมือของตัวเองนะครับ และก็ขอฝากช่องน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ I am Freddy ไนน์ นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ